สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตในเดือนนี้ของคนราศีกุมภ์จะดีขึ้นจากเดิมครับ หลังจากในเดือนพฤษภาคมที่ประสบปัญหาค่อนข้างมาก ดาวพฤหัสบดีของท่านเริ่มที่จะทำงาน และทับลัคนาของตัวท่านอยู่ การทับกันระหว่างดาวพระราหูและดาวพุธยังส่งผลต่อเรื่องสุขภาพของคนราศีกุมภ์อยู่ครับ แต่สถานการณ์เกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน จะเริ่มดีขึ้น ในวันที่สองมิถุนายน มีการโคจรของดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพอริของชาวราศีกุมภ์ ดาวอังคารจะเข้าเล็งกับดาวเสาร์ที่ตกอยู่ในภพวินาศครับ เป็นคู่ศัตรูหลัก ลบกับลบจะกลับกลายเป็นบวก ทำให้ส่งผลดีต่อคนราศีกุมภ์ จะเกิดโชคใหญ่ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ ของคนราศีกุมภ์ และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ จะส่งผลดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค และจะมีโชคในช่วงครึ่งเดือนหลัง และมองว่าเป็นโชคใหญ่ด้วยครับ และในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพอริ แต่มีตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ จะจรเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศ คู่นี้ก็เป็นคู่ศัตรูหลักเช่นกันครับ ลบกับลบจะส่งผลดีต่อคนราศีกุมภ์ เมื่อดาวไม่ดีชนกันหรือเล็งกันอยู่ในภพที่ไม่ดีครับ เช่นภพอริมรณะวินาศ จะกลับกลายเป็นผลบวกครับ ในเดือนนี้มีดาวลักษณะเช่นนี้ชนกันถึงสองคู่ครับ ส่งผลดีสำหรับชาวราศีกุมภ์และอาจจะเกิดโชคใหญ่ได้ การงานในช่วงนี้ของคนราศีกุมภ์ท่านจะได้รับข่าวดีครับ งานที่ท่านติดต่อประสานไว้หรือขอความช่วยเหลือ จะได้รับการตอบรับอย่างดี แต่อาจจะต้องพยายามอีกนิดครับ สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น ในเดือนนี้ตัวท่านยังต้องเหน็ดเหนื่อยครับ เพราะดาวพระราหูยังชนกับดาวพุธอยู่ในเรือนพันธุอยู่ แต่สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นจากองค์ประกอบของดาวจรดวงอื่นๆเข้าช่วยครับ การเงินในเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นครับ ในบางท่านอาจจะมีการเงินที่เข้าหาตัวท่านค่อนข้างมาก เรียกได้ว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงิน การเงินของท่านจะกลับมาฟื้นตัวดีครับ มาถึงด้านความรักครับ เดือนนี้สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งของท่านจะลดน้อยลง ปัญหาที่เกี่ยวกับความรักที่ตึงเครียดมาเป็นระยะเวลานานในเดือนนี้ จะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นครับ และความรักจะนำพาความโชคดีมาหาตัวท่านด้วย แต่อย่างไรในเดือนนี้ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวราหู ยังจรร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ศัตรู หรือในบางท่านครับ อาจจะไม่เจ็บป่วย แต่อาจจะเป็นที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ของท่าน มีอาการเจ็บป่วยในช่วงนี้ เพราะดาวชนกันอยู่ในเรือนพันธุครับ รวมไปถึงจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดกับตัวท่านด้วย จนกว่าจะผ่านพ้นในเดือนมิถุนายนไปแล้ว สถานการณ์จะดีขึ้นค่อนข้างมากครับ เกี่ยวกับสุขภาพของตัวท่าน มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภ ในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีครับ ที่คนราศีกุมภ์จะมีโอกาสได้รับโชคใหญ่ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาของท่านมาได้เวลาพอสมควรแล้ว ในเดือนนี้จะมีดาวอาทิตย์เข้าช่วยท่านครับ และดาวอาทิตย์จะมีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย จะมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่ครับ และมีเกณฑ์จะได้โชคมาจากเพศตรงข้าม คู่รักของท่านจะนำความโชคดีมาให้ในเดือนนี้ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขห้าแปดครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ไปครับ ชะตาชีวิตของคนราศีกุมภ์จะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มมีข่าวดีเข้าหาตัวท่าน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ